NinNai Channel
ค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องนินนาย Channel วันนี้เราก็จะมารีวิว สมุดวาดรูปสมุดระบายสี
สมุดระบายสีพาวพาโทลนะคะ นี่ค่ะ นี่ เราดูต่อจาก EP พี่นายนะคะ พี่นายระบายไปแล้ว หน้าไหนนะคะ พี่นายระบายหน้าไหนนะคะ
ที่นาย
หน้านี้ เดี๋ยวพี่นินจะมาระบายหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราดูพี่นินระบายกันเลย
หน้านี้ไม่ใส่หมวกแต่หน้านี้ใส่หมวก
แรกพี่นินก็จะเริ่มระบายหมวกนะคะ อันนี้เป็นต้นฉบับ
ไม่มีที่วาง
เอาตะกร้ามา
เอ๊ะออดไปก่อนเหรอ ที่จมูกไปก่อน หน้าจมูกใหญ่ นายระบายเลยเหรอ
ครับ
ต้นอ่อนที่นายก็มี พี่นิน
พี่นายก็จะระบายข้างๆพี่นิน
ระบายตัวไหนดี ระบายตัวไหนอ่ะ ฮะ แกะออกมาก่อนแล้วก็ระบาย ตุก เจ๊สวย
สีสดมากเลย อันนี้พี่นายก็ตั้งใจระบาย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆระบาย โอ้ พี่นินระบายถึงเชดแล้วนะคะ ยังเหลือสกายกับบับเบิ้ลกำลังลุยต่อเลย ส่วนพี่นายเริ่มแผ่นใหม่เรียบร้อยแล้ว ว้าว สวยจังเลย ว้าว ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ระบายนิดเดียวเสร็จแล้วตัวบับเบิ้ล น่ารักมากเลย นี่ <laughs> ว้าว เชสกายบับเบิ้ล นี่นะคะ แก๊งเพื่อนๆ บับเบิ้ลหน้าแดงไปยิดเลย นี่นะคะ ผลงานของพี่นินก็เสร็จแล้ว อันนี้เป็นต้นฉบับ อันนี้เป็นที่พี่นินระบายนะคะ พี่นิน สนุกไหมคะ
สนุกมาก
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง
NinNai Channel
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องนินนาย Channel ด้วยนะคะ
นายชาแนลนะคะ
บ๊ายบาย